สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมเต้ SteppeNWolf นะครับ พอดีวันก่อนที่เอาตัวนี้นะครับ <coughs> main ดาบโล่ไปลง หอ สิบเจ็ด แล้ว แต่ว่าคลิปนั้นผมเป็นแค่คลิปทดสอบฟอร์ของตัวเองนะครับ ว่ามันมันลงไหวไหม อันนั้นคือลงครั้งแรกเลย ก็ยังไม่ได้อธิบายอะไรนะครับ <coughs> ก็เลยว่าจะทำคลิปนี้เพื่ออธิบายเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดของแป๊บหนึ่ง <coughs> ตัวหลักที่ใช้ค่านะครับคือมูวิโดนะครับ ตัวอื่นๆมีหน้าที่แท้งกับอย่าตายนะครับ คอยช่วยจับช่วยอะไรไว้ อ่า เดี๋ยวนะครับ เหมือนเหมือนขาดไปตัวหนึ่ง โอเค ผมจะใช้ฟอร์นี้นะครับ เจ็ดตัว อาเธอร์ วูชิ กิมแฟด มีหน้าที่จับนะครับ เทียนโม ที่ผมเอามาเพราะว่าหน้าที่ของมันคือแท้งเลย มันมี skill ติดตัวที่ลด damage จากสายประชิดนะครับ บอส วัว ทั้งสองร่างเป็นประชิดนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ <coughs> มาลองกันเลยอันนี้เป็นตัวเด็กผมนะครับ ผมโอนเซตคอมาจากตัวหลักผมใช้คอ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการ ก็คือนะ ผมพอชนเนี่ยนับ turn แรกนะครับ ไปอีก สี่ turn ก็รวมเป็น ห้า turn นะครับ กดข้ามรัวๆเลย ข้ามรวด ห้า turn นะครับ สอง <coughs> สาม สี่ ห้า turn ต่อไปผมจะเริ่มลง combo ของ มูวิโด สอง skill คือ Retribution skill นี้ กับแล้วก็โอน skill โอน turn มา แล้วก็ลง Primal Monsoon นะครับ ลงเลย แล้วกดข้าม turn เลยครับ มันจะลงได้สอง skill เลย ถ้าข้าม ถ้าข้ามรวดมาห้า turn มอนจะตายหมดเลย อย่างนี้นะครับ โอเค ลุยต่อ ทำเหมือนเดิมครับ สำหรับ for ลูก <coughs> สอง ฟอร์นี้ <coughs> ตามที่ผมทดลองนะ ตามที่ผมทดสอบอะ ไม่ใช่ทดสอบสิ จากที่ผมคาดการณ์ ผมคาดว่ามันน่าจะใช้ได้กับทุกเมนเลย ที่แล้วก็ของไม่ต้องถึกอะไรมากด้วย ถ้าไม่ใช่เมนประชิดที่พอจะมีของแบบนี้ก็คุณก็ อ่า เอาโอดิซี่ มาตัวหนึ่งก็ได้ เอามายืนแทนเมนตัวนี้ มันก็ถึกสามตัวอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม แล้วก็เมนมาหลบหลัง ก็ได้ <coughs> ทำเหมือนเดิมครับ อันนี้คือมูวี่ผมของก็ไม่ได้ อ่า ไม่ได้สุดนะครับ คือ เลเวล skill เนี่ยของมูวิโดเนี่ยมัน มันปรับเป็นว่ามันตัน สองร้อย นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่คาถาลูกอมนะครับ ผมเลยเออใช้แค่นี้แหละ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าเกิดมีคาถาลูกอมมันก็จะ ถึง สองร้อย แน่ๆครับ ถึงชัวร์ๆ แต่ใช้แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วสำหรับหอ สิบเจ็ด นะ อันนี้คือผมไม่ได้เร่งเทิร์นมากนะ มันก็เนี่ย ยังไม่ถึง ห้านาทีดี ยัง ยังไม่ถึง ห้านาทีหรอก ก็เนี่ย เป็นกองลูกกองสุดท้ายละ ก็ถือว่าเร็วนะ อ่า ต่อไปก็ถึงกองเจ้าปัญหาบอสนะครับ turn แรก แถวหน้า ทุกตัวกดการ์ดทั้งหมด เราข้ามเลย turn สอง โฮลี่ แถวหน้าทุกตัวการ์ดเหมือนเดิม <coughs> บัตเทอร์กิมมันฮิวได้ด้วยนะครับ บอสได้ตีเราสองทีแล้ว แปลว่าข้ามไปสามที ก็ จับ บูชิจับ เราข้ามเลย อันนี้เป็น turn ที่ห้านะครับ อาเธอร์จับไม่ถึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร โฮลี่แถวหลัง เราข้ามเลยครับ อ่า เราก็จะเริ่ม Retribution ครับ เหมือนเดิม แล้วก็ลงต่อเลย เสร็จแล้วก็เสกแกะมัน เสร็จแล้วก็ทีนี้เมื่อกี้เราโดนใน skill Meteor แต่ว่ามันมีผลเป็น dot นะครับ กด debuff ตัวเองทิ้ง <coughs> เนี่ยครับ บอสร่างแรกจะตายเลยพร้อมลูก บอสร่างสองเกิด แถวหน้ากดการ์ดครับ แล้วข้ามเลย จับไว้ครับ กันเหนียว แล้วข้ามเลยครับ <coughs> เสกแกะไว้ จับ จับไว้ จับ เนี่ย บอสมันไม่ได้ขยับเลย ของคุณไม่ต้องหนามากก็ได้ แล้วก็จับ เนี่ย บอสจะตายเลย เนี่ยครับ ง่าย ไม่เจ็บตัว อันนี้ก็ทำไว้เป็นแนวทางง่ายๆนะครับ สำหรับ ฟอร์ที่ของไม่ต้องเยอะนะครับ <coughs> อันนี้คือก็หนักที่ตัวหลักแล้วว่าตัวตัวหลักเนี่ยมันเป็นดาบ มันมีเพิ่ม อ่า defense ให้กับทุกตัวในฟอร์ มันลด damage ได้อยู่แล้ว ก็ของตัวแท้งก็ไม่มีอะไรเลยครับ <coughs> เนี่ยก็ก็ไม่ได้มีอะไรหรูหราเลย แต่บอสก็เอาไม่ลงแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ อ่า ยังคิดว่าหอชั้น สิบเจ็ด เนี่ยมันไกลเกินเอื้อมนะครับ ก็ลองเอาอันนี้ไปดูครับ เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าโอเคละ ก็ต้องมีของมีอะไรนิดนึง พวกในตัวหลักๆ อย่างมูวิโด แล้วก็ อ่า คอลเลกชันในสมุดสักหน่อยนึง สัก ห้าสิบ เจ็ดสิบ อะไรงี้ผมว่าก็ไหวแล้วแหละนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ